สวัสดีครับ แฟนๆ E-League Thailand ในวันนี้ผมจะมาแปลค่าพลังในเกมว่าแต่ละอย่างคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไรเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการที่เลือกตัวนั้นๆนะครับ มาเริ่มกันที่ Offense นะครับ ค่าพลังเกมรุก Offensive Awareness นะครับ เป็นการตื่นตัวในการเล่นเกมรุกนะครับ ใช้ในการหาช่องเพื่อสร้างโอกาสในการเล่นเกมรุกครับ Ball Control คือการควบคุมลูกบอล ถ้าค่านี้เยอะจะทำให้ลูกบอลอยู่เท้ามากขึ้นนะครับ Dribbling เป็นการเลี้ยงบอลนะครับ Tight Possession นะครับ เป็นการครองบอลโดยไม่กดปุ่ม speed นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีบางจังหวะที่เวลาเลี้ยงหรือครองบอลเนี่ยครับ เราจะไม่กดปุ่ม speed นะครับ เพื่อทำให้บอลนั้นอยู่เท้ามากขึ้นนะครับ นักเตะคนไหนที่มีค่าพลังนี้เยอะเนี่ยจะทำให้การเลี้ยงบอลแบบไม่กด speed นั้นดียิ่งขึ้นนะครับ Low pass การจ่ายบอลสั้นและบอลเลียดพื้นนะครับ Lob pass นะครับ เป็นการจ่ายบอลด้วยลูกโยนนะครับ เวลาที่เราคิดจะโยนข้ามฟากหรือเปลี่ยนแกนนั่นเอง Finishing เป็นการจบสกอร์ แน่นอนครับ ยิ่งนักเตะคนไหนเนี่ยมีค่าพลังนี้เยอะนะครับ เวลาจะกดยิงเนี่ยเราแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ กดยิงไปได้เลยนะครับ Heading การโหม่งลูกบอล Set piece การเล่นลูกตั้งเตะ ลูกฟรีคิก ลูกจุดโทษ และลูกเตะมุม Curl การยิงลูกโค้งและการเปิดลูกโค้งนะครับ ถ้าใครดูบอลบ่อยๆก็จะได้ยินนะครับ ปั่นโค้งๆอะไรประมาณนี้นะครับ Defense ค่าพลังเกมรับ Defensive Awareness การตื่นตัวในการเล่นเกมรับ Tackling ค่าการแย่งบอลเวลาที่เรากดปุ่ม Tackle นะครับ Aggression นะครับ เป็นค่าความดุดันนะครับ จะทำให้นักเตะคนนั้นวิ่งมากดดันฝ่ายคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับ Defensive Engagement การมีส่วนช่วยในเกมรับ GK Awareness การตื่นตัวของผู้รักษาประตู GK Catching การรับลูกบอลของผู้รักษาประตู GK Deflecting การปัดลูกบอล GK Reflex ปฏิกิริยาในการป้องกันประตู GK Reach การยืนตำแหน่งของผู้รักษาประตู ถ้าค่าพลังนี้เยอะจะทำให้การยืนตำแหน่งของผู้รักษาประตูนั้นดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนค่าพลังต่อมานะครับจะเป็นค่า Strength นะครับ เป็นค่าพลังของความแข็งแกร่งนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ Speed เอาที่เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือการวิ่งนี่แหละครับ มันคือความเร็วปลายนะครับ Acceleration นะครับ เป็น speed ต้นจังหวะแตะบอลแรกแล้ว speed นะครับ Kicking Power นะครับ เป็นความแรงในการเตะลูกบอลนะครับ ช่วยในการยิงไกลได้นะครับค่านี้ Jumping ค่ากระโดด Physical Contact นะครับ เป็นการเข้าปะทะนะครับ Balance คือค่าความสมดุลนะครับ ถ้าตัวไหนค่าความสมดุลเยอะนะครับ จะทำให้ล้มได้ยากนะครับ Stamina คือค่าความเหนื่อยหรือค่าความฟิตนั่นเองครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับความหมายของค่าพลังต่างๆนะครับ ส่วนเรื่อง team play style เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ E-League Thailand ของเรากันด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ